สวัสดีครับคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ช่อง TheTooK ToYoTA ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มีรถมาลง สอง คันเด่นๆนะครับ นั่นก็คือเจ้า Fortuner Legender สอง คันเลยนะ สีขาวมุกหลังคาดำทั้ง สอง คันเลยโน่นคันนี้กับคันนี้นะ มาลงเมื่อเช้านี้เองสดๆร้อนๆแล้วตัวนี้เป็นตัวล็อตปรับใหม่แล้วนะครับ เป็นตัวรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะ Legender มาลงทั้งตัวคันนี้ขับ สี่ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ ส่วนคันนู้นจะเป็นตัวขับ สอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามพัน บาทนะ อ่าแต่จุดเด่นของตัว Fortuner Legender สองจุดสี่ ในการปรับครั้งนี้ก็คือนี่ มีระบบ Toyota Safety Sense แล้วนะครับ ตรงด้านบนก็จะมีตัวกล้อง เอ ดี เอ เอส แล้วนะอ่าส่วนลูกค้าท่านใดถ้าสนใจนะครับ ก็สอบถามมาได้นะ ถ้าเป็นสีขาวมุกหลังคาดำและสีแดงหลังคาดำราคาบวกเพิ่มไปอีก สองหมื่น บาทนะครับ จากราคาที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้อ่ะเดี๋ยวผมพาดูรถคร่าวๆนะนี่ โลโก้เป็นโลโก้เคลือบแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ นี่ด้านหน้าก็จะมีตัวกล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับ คันนี้อย่างที่ผมบอกเป็นตัว สองจุดสี่ Legender โฟร์ Wheel นะรวมสีขาวมุกแล้วราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ รายละเอียดออปชันอื่นยังคงเหมือนเดิมนะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในรุ่น Legender และ GR Sport เห็นเขาว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของการทำงานระบบ Kick Activate เตะเปิดฝาท้ายให้มันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวก็ต้องมาลองดูกันอีกทีนะครับอ่าคันนี้เป็นตัวขับสี่นะอ่ามาคันนี้ขับสองบ้าง Legender สองจุดสี่ นะครับหล่อๆ สวยๆ กันไปนะครับ สีขาวมุกหลังคาดำดูมีเสน่ห์เหลือเกิน <laughs> ทรงภายนอกโดยรวมก็จะคล้ายตัว Leader ที่ผมทำคลิปไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ว่าตัวรุ่น Legender เนี่ยอ่ามันก็จะดูครบนะ เท่ากับว่าในรุ่น สองจุดสี่ Legender เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผมอ่ารถที่มาลง สอง คันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นรถที่ลูกค้าสั่งจองไว้หรือเปล่ามีเจ้าของหรือยังนะครับผม แต่ตอนนี้คิวก็น่าจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย สั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลตุ๊กนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ ไลน์ ดี ที ดับเบิลยู เค แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ โทรเข้ามาสอบถามหรือไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะ ถ้าสนใจในตัว Fortuner Legender สองจุดสี่ ล็อตปรับใหม่ Model Year ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ พอดีเห็นรถมาลงก็เลยถ่ายไว้ดูหน่อยเผื่อลูกค้าและ เอฟ ซี ช่อง TheTooK ToYoTA ท่านใดอยากจะเห็นคร่าวๆนะ ก็มาชมกันนะครับ พอให้หายคิดถึงนะ ยังไงฝากคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเซลตุ๊กด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเซลตุ๊กนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ พาชมรถคร่าวๆสั้นๆ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะทำคลิป full review อีกทีนะครับผมก็ ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ